ตับแบบว่าอันนี้ไหม แบบอาหาร
ไอ้ สวยแล้ว
เช้าอยู่เช้าอยู่ ตอนนี้ พี่พี่ปั๊บมีมีเมนูนี้ไหม
ไม่ไม่ ตีห้าครึ่งแม่ผมมาถักเปีย
สวยมาก สวยอ่ะ สวยผมก็สวย เข้มรู้ไหมพี่มาเชียร์ทุกคนเลยยกเว้นยกเว้นเข้ม
คิดว่าคิดผม
สวยจังเลย เข้มเข้มไม่แต่งหน้าเลยนะวันนี้ จริงเวลาไปเรียนนะแต่ที่หนึ่งไม่ต้องแต่งหน้านะ
แต่งแต่งดีกว่า แต่งดีกว่าจะได้เกลี่ยฟิลเตอร์ง่าย
โอ้ย
ออกกำลังกายมันจะแดด
ดีมากเลยฝรั่งอ่ะ โอ้ย เนาะ ฝรั่งยังเลยเหมือนลูกฝรั่งเข้ม เข้ม
จ้าจ้า
ปักดาค่ะ
จ้า
สักเที่ยงเที่ยงบ่าย
ได้ได้ให้แผ่นมาบอกนะ
เดี๋ยวผมยิงได้ก่อน
โอเค เอานะ
สู้สู้
ครับ
<laughs>
แจ็คแจ็คเอาเสื้อให้กับไอดอลกรุ๊ปข้างบนด้วย เสื้อทีมไอดอลกรุ๊ปยินดีต้อนรับนะครับพี่โอ๊ตบางแพนะครับ ประธานจัดงานในวันนี้นะครับ เดินทางมาถึงแล้วนะครับ อ่ะประจำตำแหน่งสนามของตัวเองชื่อแรกอยู่ขวาชื่อสองอยู่ซ้าย
ครับ
ทีมสตาร์บราเธอร์จะอยู่ตรงที่
เอาครับเกมการแข่งขันในคู่แรกครับกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะฮะ
อ่ะให้ได้ warm มันสักนิดหนึ่งก่อน warm มันก่อน
ครับยืดก่อนยืดก่อนอ่าโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ
อ่ะเดี๋ยววันนี้ช่วงประมาณเที่ยงนะครับ จะมีพิธีการนะครับ ประมาณเที่ยงนะครับ เดี๋ยวจะมีพิธีการด้วย
ครับ
ยังไงก็ ขอให้ทุกท่านนะครับ เตรียมตัวกันไปด้วยสำหรับพิธีการนะครับ
เอาครับ ก็ขอต้อนรับนะครับสำหรับนะฮะพี่ๆน้องๆนะครับศิลปินดารานักร้องนักแสดงศิลปินตลกทุกท่านนะครับ ที่เดินทางมาถึงแล้วนะฮะก็พักผ่อนทั้งเต็นท์ด้านหลังนะฮะพักผ่อนตามอัธยาศัยได้ก่อนนะครับรวมถึง นะฮะ นะครับคุณผู้ชมนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับนะฮะของศิลปินนักร้องคนใดนี่ก็นะครับเราเตรียมที่นั่งไว้นะครับรอบสนามไว้ให้แล้วจับจองที่นั่งกันได้เชียร์กันให้เต็มที่นะฮะ ไอ้ก็นะครับเชียร์ให้เต็มที่นะครับแล้วก็ สามารถที่จะร่วมทำบุญกันได้นะครับผ่านทางนะฮะช่องทางแฟนเพจของสันขวานพระเครื่องนะครับจะมีเลขที่บัญชีนะครับสามารถโอนโดยตรงได้เลย ชื่อ ก็จบจากคู่นี้นะครับเราจะแข่งขันกันต่อนะฮะก่อนจะเข้าสู่พิธีเปิดนะครับเป็นทางด้านเพื่อนโจอี้พบกับไอดอลกรุ๊ปนะฮะก็เตรียมตัวได้เลยนะครับนักกีฬาทั้งสองทีม นะครับ เอาครับก็ นะครับนักกีฬานะฮะอยู่ในช่วงการวอร์มนะครับ
นะครับเราจะมีถ้วยให้นะครับถ้วยของเราก็
ครับ
ถ้วยมาเริ่มเพิ่มเลยนะใหญ่มาเริ่มเพิ่ม
อ่า
นะครับผมก็วันนี้ไม่มีเงินรางวัลสิ่งที่เราอยากจะได้ให้กลับไปก็คือมิตรภาพ
ครับ
แล้วก็ความสนุกนะครับที่ได้มาร่วมบุญร่วมเชียร์บอลด้วยกัน
ถูกต้อง
นะครับผมก็ขออนุญาตว่า
ครับ
ลูกห้าสิบห้าสิบลูกอันตรายลูกปล่อยกันได้
อ่า ครับ
ลูกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมขออนุญาตช่วยดูแลกันด้วย
ถูกต้องครับ
วันนี้ผมมีสิ่งที่ไม่อนุญาตให้ทำ
คือ
คือหนึ่งคือขออนุญาตไม่ให้ทุกท่านไม่มีความสุขกลับไป
อ่า
ไม่อนุญาตให้ท่านได้เจ็บกลับไป
ครับ
ไม่อยากให้ท่านมีไม่อนุญาตให้ท่านมีปัญหากันกลับไป
ครับ
อนุญาตอย่างเดียวคือขอให้มีความสุขกับการมาในวันนี้แค่นั้นพอ
อ่า
นะครับฝากไว้ด้วย
ครับ
นี่ครับในทีมวงเทวันครับตอนนี้แปดผู้เล่นตัวจริงลงมายืนแล้วก็จะมีทางด้านพี่กุ้งสุธิราชวงเทวันครับพี่ โฟนคณาวุฒิครับน้องการ์ดแบทแมนจูเนียร์ครับน้องคิง
เท่าไหร่นะพี่
หกพันห้าร้อย บาท
โอ้โหนี่ครับคู่ครึ่งหมื่นเลยนะสำหรับทางด้าน
ขอบคุณมิซูโน่ครับมอบให้ครับสปอร์ตเอ็กซ์ไทครับ
อ่า
แล้วบอลอยู่ที่เจ้าดิวครับทุ่มบอลมาให้กับเข้มหัสวีตวัดงัดโยนยาวมามียูโรยศวัฒน์โอไม่ถึงบอลยังอยู่ที่เบนสันติราชเตะมาลูกนี้ติดพี่แจ็คธนพลพี่แจ็คธนพลเจอกับเบนสันติราชเดินกลับไปอยู่ที่พี่แจ็คธนพลยูโรที่บอกไปด้านข้างให้มาสุมาสุเจอกับทางด้านพี่กุ้งสุธิราชวงศ์เทวันออก <laughs> เส้นนั้นออก ออกเส้นนั้นพี่กุ้ง
เออ พี่กุ้งงงเส้นอยู่งงเส้น
เออไม่งงแล้วเดี๋ยวต่อไปก็ไม่งงแล้ว
อ่า
เข้มหัสวีครับจับบอลดึงบอลมาได้แล้วก็กระชากมาทางขวาไหลมาที่เจ้าดิวน้องดิวได้บอลดิวได้บอลแล้วก็เปิดปาดไปลูกนี้ยังได้บอลอยู่ที่ เอ มาที่ใช้ชวนชื่นเดินมาที่พี่แจ็คธนพลแจ็คธนพลเดินมาที่เจ้าการแบทแมนไหลมาที่เจ้าเอคืนกลับไปดีต่อบอลสวยยังได้บอลอยู่ที่วงเทวันเจอกับตาบีมิกโดนตัดบอลไปบอลอยู่ที่โฟนคณาวุฒิโฟนคณาวุฒิพาบอลมาในแดนของทางด้านสตาร์บาเทอร์แล้วก็ยิงมาลูกนี้ก็ติดผู้เล่นของทางด้านทีมสตาร์บาเทอร์ออกข้างไปครับ
เอาครับจะได้ทำเกมขึ้นมาใหม่ครับสำหรับทางด้าน นี่ครับวงเทวันนะครับจะเล่นเข้ามาครับโดยทางด้านนี่ก็โฟน ให้มาที่ พี่แจ็คธนพลครับตัดมาจังหวะนี้ก็ยังได้เป็นลูกทุ่มเข้ามาครับสำหรับทางด้านซาบาเทอร์ครับ
เอาละได้มาเป็นบอลทุ่มของสตาร์บาเทอร์ครับโดยมาสู่ครับหมายเลขสิบเอ็ดมาสู่ทุ่มบอลคืนกลับไปให้กับทางด้านตะบีมิกตาบีมิกกัปตันทีมครับส่งมาที่หมายเลขสิบเก้าครับซีเกม ไหลออกแล้วลูกนี้ยังไม่ได้ประตูครับสตาร์บาเทอร์เกือบไปเหมือนกันเอาละบอลอยู่ที่ด้านเจ้าดิวมาที่เบนสันติราชแต่ออกข้างมาที่ดิวดิวได้บอลมาแล้วที่ไม้กับเข้มมัสวีเข้มมัสวียาไปลูกนี้ไปผ่านเจ้าการแบทแมนจูเนียร์และบอลก็ยังไม่ออกยังอยู่ที่เจ้าการเจอกับเข้มขอสัมผัสเข้มนิดนึงแล้วก็ฝ่าลูกนี้เรียบร้อยได้มาเป็นลูกทุ่มมาออกไปแล้ว
อ่าครับทุ่มเข้ามาครับทางด้านวงเทวันฟุตบอลคลับครับจะทุ่มเข้ามา
เฮ้ย ทีมงานอย่าให้เขายกน้ำสิครับผมทีมงานยกน้ำเข้ามาให้ทีมละแพ็คเลยในทุกๆแมตช์เลย
อ่า อ่าครับ
ช่วยยกหน่อย
ฝากด้วยนะฮะ
ระวังด้วยนะครับการเข้าบอลนะครับระวังกันด้วย
เอาครับบอลทุ่มเข้ามาครับสำหรับทางด้านตราบาเทอร์ครับจูดิว แม่แล้วบอลออกไปแล้วครับเดี๋ยวบอลทุ่มเข้ามาครับของทางด้านลุงเทวันครับทุ่มเร็วมาจังหวะนี้ระวังด้วยมาแล้วครับเป็นกุ้งสุธิราชเอาครับแม่นี่ฮะต้องบอกว่าลงทางด้านวงเทวันฟุตบอลคลับนะฮะนำโดยทางด้านพี่กุ้งสุธิราชปั๊มมาดูครับเพสซิ่งย้อนมาที่ทางด้านผู้รักษาประตูครับทางด้านซาบาเทอร์ครับออกบอลเร็วมาทางด้านซ้ายนี่ครับเป็นทางด้านซีเกมออกบอลมาทางด้านขวาทางด้านเจดิวดิวให้มาที่ซีเกมซีเกมออกมาทางด้านขวาแล้วดิวดูครับการเข้าทำครับแล้วพลิกมาทางด้านขวาช่วงนี้ครับเฮมสันวีเบิ้ลมาจังหวะนี้แล้วก็
อ้าว เฮ้ย
เคลียร์ เอาครับเคลียร์มาครับจังหวะนี้ครับพิชัยชุนชื่นครับเก็บได้ที่ทางด้านนี่ครับเจดิวพัชรพงศ์ย้อนมาทางด้านใหม่ครับที่ทางด้านผู้รักษาประตูครับนี่ครับรับหน้าที่โดยทางด้านบองมงคลเอาครับบอลออกมาทางด้านซ้ายครับทางด้านซาบาเทอร์อ่าครับนี่ครับในส่วนของครึ่งเวลาแรกเนี่ยซาบาเทอร์ดูดีกว่าอยู่นิดหน่อยนะพี่โตเต๋
ครับ เอามีจังหวะตัวเหมือนกันครับทางด้านวงเทวันครับเจอเจ้าดิวนี่เจ้าคิงครับคืนกลับไปบอลยังอยู่ที่พี่แจ็คธนพลพี่แจ็คนี่ก็เป็นนักฟุตบอลอีกหนึ่งคนที่เล่นบอลดีเลยทีเดียวแต่ก็ไม่ผ่านมาสู่ลูกนี้บอลได้มาเป็นที่เข้มมาจวียิงไกลโอ้โห เกือบไปฮะเกือบโดนป้ายกูแตกครับ
<laughs>
โอ้นี่กองเชียร์ครับกองเชียร์เข้มมาจวีเยอะมากสวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณจากใจจริงๆครับที่มาร่วมงานบุญในวันนี้ฮะ แล้วบอลยังอยู่ด้าน ทีม สตาร์บัตเทอร์ที่ยูโรครับมาที่เป็นสันติราช เป็นสันติราชไหลออกข้างมาที่เข้มมาสวีเข้มมาสวีทีมมาลูกนี้ให้กับมาสุก็แหลงออกข้างหลังไปครับ
อ่าครับเก็บบอลเล่นไม่ได้ฮะจังหวะนี้ครับเป็นบอลออกหลังไปฮะได้บอลลูกเล็กขึ้นมาจากหน้าประตูครับสำหรับทางด้านพี่ฉุยพี่ฉุยออกบอลมาทางด้านซ้ายครับจังหวะนี้ครับ นี่ครับเป็นทางด้านพี่โฟนเอาเอาแบบปั๊มบอลมาจังหวะนี้ผู้ตัดสินไม่ได้เป่าอย่าหยุดเล่นนะนักกีฬาแล้วใส่ขวาจังหวะนี้ไม่ได้ครับจังหวะนี้ครับทางด้านซาบาเทอร์ ดูครับแม่นี่ไงต้องบอกว่าผู้ตัดสินไม่เป่าอย่าหยุดเล่นนะต่อไปเอาครับพี่ชัยครับโยกมาจังหวะนี้ให้พี่กุ้งกุ้งสุธิราชโดนตัดมาแล้วจังหวะนี้ครับจะพลิกหนีมาแล้วดูดีวางมาเกมมันจะวีเบิร์หนึ่งสองตัดแล้วโตมาจังหวะนี้ครับสำหรับทางด้านวงเทวันรวมที่พี่แจ็คธนพลเอาครับแม่พี่แจ็คครับขึ้นไม่ได้ครับจังหวะนี้พาบอลย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ก่อนครับดูครับแม่คู่นี้ครับยังเสมอที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์บอลอยู่ที่พิตาบีมิกให้มาจังหวะนี้โดนตัดได้มาแล้วเว้ยทางด้านวงเทวันใส่ขวาแล้วก็ไม่ได้ก็จังหวะนี้ครับจะลุยขึ้นมาใหม่ครับทางด้านขวาพาบอลออกมาทางด้านขวาจังหวะนี้เสียบมาแล้วก็ฟา
โอ้โห โอ้โห
ว
นี่น่ารักมากๆมันเป็นจังหวะในเกมน่ารักน่ารักอย่างนี้แหละครับปล่อยไปจะอันตรายจะโดนประตูซะ เอ้ยเอาแล้วครับถ้ามาเป็นฟรีคิกครับของทางด้านทีมวงเทวันอะไรที่เรามองเอาไว้อาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดแล้วนะครับบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้เอาจะมาเป็นลูกฟรีคิกของทางด้านทีมวงเทวันครับ มาดูครับจังหวะนี้ครับวงเทวัน ก็เป็นอดีตนักตะกร้อทีมทีมจังหวัดของชัยนาทเลยนะแล้วก็ยังไม่ผ่านบอลอยู่ที่มาซูมาที่เป็นสันติราชไหลออกข้างมาที่เข้มมัสวีบอลอยู่ที่เจ้าเข้มมัสวีแล้วก็พามายิงไกลลูกนี้ไม่ผ่านเจ้าการ์ดยังได้ไปอยู่ที่เจ้าดิวดิวมองเพื่อนไหลออกข้างมาที่เข้มมัสวีเข้มมัสวีเปิดลูกนี้เจ้าคิงคิงจับบอลได้แล้วก็แล้วก็ยูโรเพียลูกนี้
ไอ้การ์ดไอ้การ์ด
ไอ้การ์ดมึงอะเมากัญชาไอ้เวน ที่มึงล้มอะไม่ได้เหนื่อยหรอก
เมาเลยนะ
เมากัญชา
ทำไมพี่ไม่ห้ามอ่ะ
กูก็ดูกับมันอะไรอ่ะ
อ่าครับ corner จังหวะนี้ครับทางด้านซาบาเทอร์ครับเคมันทวีเปิดยัดมาจังหวะนี้แล้วก็โอ้โห นี่ครับแม่ยังคว้าไม่ได้ครับทางด้านพิชุยนี่ครับปีหนึ่งครับเป็นประตูหลายครั้งนะแต่ต้องบอกฟาวเอาครับขอโทษขอโพยกันฮะแล้วจังหวะนี้ครับเป็นฟรีคิกเล็กขึ้นมาครับสำหรับทางด้านวงเทวัน
คิงไหวไหมคิงเอาพยาบาลได้นะพี่มีทีมแพทย์พยาบาล
ฟุตบอลคลับ เออดูเหมือนจะเจ็บนะ เอาครับก็ถ้าเจ็บอย่าฝืนนะฮะนักกีฬาครับเอาชัวร์ไว้ก่อนนะฮะ
เอาละครับบอลอยู่ที่ทางด้านวงเทวันครับเจ้าการ์ด บอลอยู่ที่เจ้าการ์ดครับบาสแมนจูเนียร์โยนบอลยาวมาเข้ามือเจ้าบอลนี่เกือบไปเหมือนกันเอามาบอลอยู่ที่ทางด้านตะบีมิก ตะบีมิกมีทางด้านซ้ายมีมาสู่ครับมาที่มาสู่ มาสู่คืนกลับมาที่เบนสันติราชยิงไกลลูกนี้ก็ไม่ผ่านพี่แจ็คธนพลมาที่ซีเกมน้องซีเกมธนวัฒน์ไหลมากับเข้มมาสวีเข้มมาสวียิงไปลูกนี้ก็ไม่ผ่านเจ้าการ์ดครับแล้วก็กรรมการมองว่าเป็นลูกทัชบอลครับแต่มาเป็นลูก corner ครับ
เอาครับก็ยังได้เป็น corner ครับแม่จังหวะนี้ครับมีจังหวะส่องไกลโอ้ต้องบอกว่าเป็นนักกีฬาที่กำลังเท้าโคตรดีเลยนะเข้มนะ
อ่าถูกต้องซ้ายขวานี่ตีระเบิดเลย
ทั้งซ้ายทั้งขวานะ เอาครับก็ดูครับ corner ครับทางด้านจาบาเทอร์ครับจากทางด้านขวา จะเปิดเข้ามาครับทางด้านเข้มหัสวีครับเปิดยัดมาเลี่ยนๆแล้วชาร์จ
เฮ้
ไม่ได้ครับชาร์จเข้าไปจังหวะนี้ครับ
ย คู่หูดูโอเข้มยูโร
คือ เข้มยูโร ยูโรเข้มเข้มยูโร
อ่า
อ่า
เอาละครับจังหวะนี้ก็จะเป็นจังหวะของทางด้านวงเทวันบ้างครับบอลไหลออกข้างพี่ฉุยส่งให้พี่โฟนลูกนี้ไม่ตรงครับออกข้างไปฮะ
เอาครับจะได้เป็นลูกทุ่มเข้ามาครับสำหรับทางด้านตราบาเทอร์ครับเก็บได้ครับจังหวะนี้ครับทางด้านผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสามครับทางด้านโจเบนให้ใส่ขวาแล้วก็ goal
โอ้โห
goal goal goal
มาดูจังหวะ replay ในจอกันครับลูกนี้ครับ เบนสันติราชยิงขึ้นนำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์
โคตรสวย โอ้โหจังหวะใส่ขวาจังหวะนี้ครับหมดสิทธิ์รับเลยครับทางด้านพี่ฉุยครับผู้รักษาประตูทางด้านวงเทวันและเป็นประตูขึ้นนำกับทางด้านสตาร์บาเทอร์
โอ้นี่ฮะจังหวะนี้ครับดูใน replay ในจอกันแล้วก็ยิงได้เต็มข้อเลยครับโอ้เบนสันติราช
สวยจัดสวยจัด
เอาแล้วครับขึ้นแรกขึ้นแรกนะนำไปแล้วหนึ่งศูนย์นะ
เออ ครับ
เอาละครับนำไปก่อนครับสำหรับทางด้านทีมสตาร์บราเธอร์ เอฟ ซี บอลอยู่ที่เจ้าบอลครับไหลออกมาให้กับเจ้าดิว บอลอยู่ที่ดิวครับ
เอาครับทำเกมเครื่องใหม่ครับสำหรับทางด้านซาบาเทอร์ครับบอลอยู่ที่ทางด้านครับตาบีมิก ดูครับแม่มองไกลๆตรงนี้โยนทะแยงออกมาทางด้านขวาก็ไม่ถึงครับตัดได้แล้วพลิกมาตรงนี้ครับแม่ดูความใหญ่แล้วก็ฟา
อ่าฟาวฟาวเข้ม
ว <laughs> โอ้เอาครับแม่
ในเขตแดนรับเล่นเร็วได้เลยไม่ต้องรอสัญญาณแต่ให้ตรงจุด
ได้รับเล่นเร็วได้ อ่า
ในเขตแดนลุกรอสัญญาณนกหวีดในทุกกรณีมาแล้วบอลอยู่ที่เจ้าเข้มหัสวียิง
ครับผม
เฮ้ย
ดูครับแม่ปันเก็บขึ้นมาครับทางด้านพิจักรธนพลครับออกมาทางด้านซ้ายไม่มีใครครับเจ็บได้ทางด้านเจ้าดิวดิวพากระชากขึ้นมาครับจ่ายมาตรงกลางเจ้านี้แล้วแทงมาเจ้านี้ไม่ผ่านการเอาครับโยนที่ทางด้านพี่กุ้งกุ้งสุธิราชครับมาจังหวะนี้ครับแม่ขวามีฝากมาจังหวะนี้แล้วก็เกือบจะตัดไปพลิกมาแล้ววงเทวันเปิดมาแล้
โอ้โหเกือบไปเกือบไป
ว ไม่ได้ครับจังหวะนี้ครับแม่มงโดครับขาหลุดออกหลังไป
โอ้โหเกือบไปครับสำหรับทางด้านทีมสตาร์บราเธอร์ เอฟ ซี แต่มาเป็นลูกตั้งเตะครับของทางด้านสตาร์บราเธอร์มาที่ซีเกมไหลออกข้างไปที่ตะบีมิกครับยังคงใช้ชุดเดิมมาทั้งสองคนนะทั้งสองทีมเลยยังใช้ยังคงใช้ชุดเดิมอยู่ตะบีมิกกระชากพาบอลมาสวยแล้วก็เจอทางด้านพี่แจ็คธนพลคืนกลับหลังมาสวยเลยยูโรยิงไปลูกนี้ก็ก็โอ้โห แต่เปลี่ยนทางแต่ไม่ตรงกรอบ ทางด้านเข้มหัสวีของเรา
ครับ เอาครับเป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาชนะประตูครับทางด้านวงเทวันเล่นสั้นๆมาครับทางด้านซ้ายที่จะการออกบอลมาครับจังหวะนี้จะเออ่าไม่ใช่ครับจังหวะนี้ให้มาที่ทางพี่แจ๊คครับอยู่ที่พี่ชัยพี่ชัยชวนชื่นพี่ชัยยังไงโดนบีบแล้วบอลอยู่ที่ทางด้านการพลิกมาจังหวะนี้ครับย้อนมาเฮ้ยพี่ชุยเฮ้ยพี่ชุยพี่ชุยเอาครับออกบอลมาทางด้านขวาได้จังหวะนี้ครับทางด้านวงเทวันเปิ้ลขึ้นมาทางด้านแจ็คธนพลดูครับแม่เกมทางด้านวงเทวันครับจะได้จบไหมบอลมาทางด้านขวาครับจังหวะนี้ครับทำเกมเข้ามาแล้วพลิกมาทางด้านพี่กุ้งสุธิราชมาคนเดียวก้มหน้าแต่เข้าขวาล็อกเข้าซ้ายมาจังหวะนี้ล็อกเข้าซ้ายใส่ซ้ายไม่ได้ครับจังหวะนี้ครับ
โอ้โห โอ้โหเป็นไงเอาแล้วเอาแล้ว จังหวะนี้โอ้โห เกมตัดสินใจยิงเลยครับเอาแล้วครับ เฮ้ยกดจดด้วยนะทีมงานจดสกอร์ด้วยนะผมมีรางวัลดาวซัลโวนะ
เอาครับ เออ
เมื่อกี้เป็นสันติราชยิงไปแล้วนะหนึ่งลูก
หนึ่งลูก โอ้โหแล้วต้องบอกว่ารางวัลดาวซันโวมูลค่า หกพันห้าร้อย บาท
อ๋อสวัสดีพี่ๆนักข่าวจากช่องเจ็ดสีด้วยนะครับเดินทางมาทำข่าวด้วยวันนี้นะ
สวัสดีด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
เอาแล้วบอลอยู่ที่กุ้งสุธิราชวงเทวันครับกระชากอยู่ตรงกลางแต่ออกข้างมาให้กับเจ้าเอเอได้บอลแล้วลองยิงลูกนี้ก็ออกหลังไปครับ ประตูหลังปิดให้พี่ยังฝั่งโน้น ปิดเลยพี่ปิดเลยล็อกเลย
โอเค
โดโดไปล็อกประตูเชือกรัดให้พี่ฝั่งโน้นหน่อย
อาครับธนวงศ์เทวันเอฟซีครับเปลี่ยนธนาพิจักรธนพลครับแล้วส่งทางด้านโกนิพลลงมาเล่นแทน
โก้ตัดพอ
ดูครับ อ่า โอ้เอาครับแม่น่าจะเป็นในช่วงท้ายครับของครึ่งเวลาแรกนะจะเป็นทางด้านนี้ครับทราบาเทอร์นำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ ดูครับตั้งแต่ขึ้นมาครับทางด้านพิชุยมองไกลๆจังหวะนี้ครับยกมาจังหวะนี้ไม่ถึงเอาครับตัดแล้วมาจังหวะนี้ครับทางด้านซ้ายมาแล้วครับจังหวะนี้ครับทางด้านทราบาเทอร์เปิดยัดมาเข้มหัสวีจับบอลจังหวะแรกไม่ดีเคลียร์บอลทิ้งออกไปก่อนเลยได้เป็นลูกทุ่มเข้ามา
นี่
แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันคือเวลาแรกครับสตาร์บาเทอร์นำทางด้านวงเทวันอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
พักกันแป๊บเดียวพักกันแป๊บเดียวครับในช่วงนี้ก็เดี๋ยวเรามาช่วยเข้าสู่ช่วงพักก่อนคู่ต่อไปเตรียมตัวนะครับเพื่อนโจอี้พบกับไอดอลกรุ๊ปครับเตรียมตัวด้วยฮะ
พี่ใจเชียร์ส่งให้พวกเขาทำไมเนี่ยแล้วโดนขึ้นมาจังหวะนี้ก็สตาร์บาเทอร์มาอีกแล้วด้านปล่อยยัดเสาแรกแล้วก็
เยอะคนละคน
go
โอ้โห
go
โก้
go
โอ้โห ตอนนี้ทีมทำได้แล้วครับทำสถิติดีกว่าเกมที่แล้ว เจ็ดหนึ่ง เข้าไปแล้วครับโอ้โห
พี่เข้มสวัสดีครับอ่าหมดการแข่งขันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
สวัสดีครับ
เมื่อกี้นี้แข่งมาเป็นคู่แรกเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ผลการแข่งขันเป็นไงบ้าง
ชนะครับ ชนะเข้ามาสามศูนย์ครับ
ชนะเท่าไหร่ สามศูนย์มีเข้มยิงเข้าเองด้วยหรือเปล่าคะไม่ได้ยิง
ยังไม่ยิงครับยังไม่ยิงยังไม่ยิงใช่ใช่ใช่
แต่ส่งให้ใช่ไหม
ใช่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 
ส่งให้แล้วก็พี่เข้มบอกเห็นพี่เข้มเตะเป็นคู่แรกคู่เปิดด้วยไปกับน้องๆโรงเรียนโสตศึกษา
ใช่ ใช่ก็ไปเป็นกำลังใจครับไปเป็นกำลังใจได้ร่วมเล่นด้วยกันก็สนุกดีครับ
เป็นกำลังใจ
น้องๆเก่งมาก
ครับ
น้องๆเก่งมากครับ
น้องๆเก่งมาก แล้ววันนี้มาร่วมทำบุญกัน
ใช่ครับใช่ครับ
พี่เข้มได้อะไรจากการมางานนี้บ้างคะ
จริงๆ แกนหลักหรือเป้าหมายหลักก็คือได้ได้ร่วมทำบุญแหละครับ
จ้ะ
การการเตะบอลครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการกุศลที่เรานำเงินเนี่ยไปไปมอบให้กับศูนย์พัฒนาเขาเรียกว่าอะไรนะ
พัฒนาการเรียนรู้
การเรียนรู้ใช่ครับ คนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ คนที่พิการบกพร่องทางหู
บกพร่องทางทางหู
ใช่ไหมครับใช่ก็ก็ถือว่าก็ถือว่าเป็นเป็นกิจกรรมที่ดีที่เราได้ได้ได้มาร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ อือหือ
ในวันนี้สนุกครับสนุกสนุก
สนุกและคาดหวังว่าตัวเองจะเข้าไปถึงรอบไหน
จริงๆมีแต่พี่น้องกันครับเตะด้วยกันการเข้ารอบเนี่ยก็ก็อยู่ที่ว่าเราเราเล่นเป็นทีมมากแค่ไหนมากน้อยแค่ไหนแหละครับการการได้มาเตะครั้งนี้ก็ถือว่าได้มาเจอพี่น้องตัวเองแหละครับ
จ้ะ อือฮะ ค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าได้เข้ารอบลึกก็ถือว่าเป็นเป็นกำไรที่ดีพวกเราได้ได้พัฒนาในการออกกำลังกายของเราด้วย
เป็นกำไรที่ดี แล้ววันนี้พี่ซ้อมร่างกายมาเต็มร้อยป่ะคะ
ก็ปกติครับทำงานนะทำงานเยอะทำงานเยอะใช่ใช่ทำงานเยอะช่วงนี้
ปกติเต็มร้อยอยู่แล้วใช่ไหม <laughs> อ่ะโอเค อย่างนี้ให้ฝากสำหรับแฟนคลับดีกว่าค่ะที่เป็นแฟนคลับพี่เข้มด้วย
ครับ
แล้วก็เป็นแฟนคลับของ เอฟ ซี ของเราด้วยนะคะ
ครับผม
ก็อยากจะให้เชิญชวนมาร่วมงานนี้กัน
ครับ
เพราะว่าวันนี้ยังมีเวลาอยู่จนถึงหกโมงเย็นเลย
อ๋อ ก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับผมใครที่อยู่ใกล้นะครับผมสำหรับสนามบ้านโป่งนะครับผมก็สามารถมาให้กำลังใจกันได้วันนี้มีมีทั้งหมดแปดทีม
จ้ะ ครับผม
มาดูนักแสดงหรือดาราที่ทุกคนชื่นชอบกันนะครับ
ค่ะ ใครสนใจนะคะเป็น เอฟ ซี ของพี่เข้มหรือว่าเป็น เอฟ ซี ของพี่ๆคนอื่นนะคะศิลปินดารามากมายเลยวันนี้ก็มาเจอกันได้นะคะจนถึงหกโมงเย็นเลยขอบคุณพี่เข้มนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ